สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับ ในช่วงของ หนึ่ง คลิปกับ หนึ่ง สไลด์นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ยังคงวนเวียนนะฮะอยู่ในเรื่องของ Company Loyalty นะครับ ความจงรักภักดีต่อองค์กรนะครับ ซึ่งผมบอกแล้วว่าเราจะพยายามไม่ใช้คำว่าความจงรักภักดีต่อองค์กรนะครับ แต่เราจะมาใช้คำว่าความผูกพันต่อองค์กรกันนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับ ผมก็มีวิธี การสร้างความผูกพันนะครับ ระหว่างพนักงานกับองค์กรนะครับ เรามาดูข้อที่หนึ่งเลยนะครับ เขาบอกว่าต้องสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้ได้นะครับงั้น ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้พนักงานหรือบุคลากรในองค์กรเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะครับ มีความรู้สึกว่าหน้าที่บทบาทของเขาเนี่ยมีความสำคัญต่อความสำเร็จขององค์กรนะครับ โดยเฉพาะตัวองค์กรเองนะครับ ต้องพยายามช่วยกันสร้างค่านิยมนะครับ แล้วก็วัฒนธรรมองค์กรนะครับ ในเรื่องของการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ส่วนข้อสองนะครับ เขาบอกว่า ทำให้งานนะครับ น่าสนใจและก็ท้าทายนะครับ เพราะฉะนั้น ทำไงก็ได้นะครับ มอบหมายงานนะครับที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ให้ท้าทายแก่พนักงาน และที่สำคัญนะครับ เราต้องให้อิสระในการทำงานนะครับ แก่ตัวพนักงานด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าพนักงานนะครับ มีส่วนร่วมนะครับ ในการกำหนดวิธีการทำงานหรือขั้นตอนการปฏิบัติงานด้วยเนี่ย ยิ่งดีเลยนะครับ เขายิ่งมีความผูกพันยิ่งขึ้นอีกนะครับ มันจะเป็นลักษณะของความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับ แล้วก็จะรักองค์กรมากๆนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ ก็บอกว่าต้องมี เป้าหมายชัดเจนนะครับ ทิศทางหรือเป้าหมายของบริษัทเนี่ยต้องชัดเจน และที่สำคัญนะครับ ต้องให้ความรู้นะครับ แล้วก็ความเข้าใจกับพนักงานด้วยว่าบริษัทนะครับ ได้มีทิศทางนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายนะครับ สู่ความสำเร็จไปทางไหน ต้องบอกให้ชัดเจน แล้วก็รู้ตรงกันนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับ ข้อนี้นะครับ ได้หลายที่เราต้องหากันเยอะนะครับ ก็คือต้องมีความยุติธรรม แล้วก็ความเป็นธรรมนะครับ งั้น องค์กรแต่ละองค์กรนะครับ ต้องมีระบบการจัดการนะครับ และการปฏิบัติต่อบุคลากรอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมนะครับ อย่าทำให้พนักงานท่านใดท่านหนึ่งในองค์กรมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมเด็ดขาดนะครับ ส่วนข้อที่ห้านะครับ ก็คือการให้ข้อมูลย้อนกลับบุคลากรนะครับ งั้นในองค์กรเนี่ยต้องมีระบบการติดต่อสื่อสารที่มีคุณภาพ และที่สำคัญต้องเป็นระบบการสื่อสารแบบสองทางนะครับ แล้วก็มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับองค์กรหรือเกี่ยวกับบริษัทเนี่ยนะครับ ให้พนักงานทราบเรื่อยๆนะครับ หรือทราบตลอดเวลานะครับ ข้อที่หกนะครับ ก็คือการมอบอำนาจตัดสินใจนะครับ เปิดโอกาสให้บุคลากรนะครับ ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะครับ หรือ การรับผิดชอบในการบริหารจัดการนะครับเอ่อไอเรื่องของว่ามอบอำนาจให้การตัดสินใจเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่านะครับอำนาจบางอย่างเนี่ยนะครับ พนักงานบางท่านอาจจะไม่สามารถตัดสินใจได้แต่คนตัดสินใจก็อาจจะเป็นระดับหัวหน้าเพราะฉะนั้นการมอบอำนาจการตัดสินใจเนี่ยก็คือการให้เขามีโอกาสนะครับมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับแต่อำนาจการตัดสินใจก็ยังอยู่ที่ตัวหัวหน้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอำนาจการตัดสินใจในหน้าที่การงานนะครับซึ่งเขาสามารถตัดสินใจได้อันนี้เราก็มอบให้ได้นะครับส่วนข้อที่เจ็ดนะครับก็คือให้อิสรภาพในการทำงานนะครับเปิดโอกาสให้บุคลากรนะครับมีอิสรภาพในการทำงานนะครับและที่สำคัญกำหนดวิธีการทำงานขั้นตอนหรือตารางการทำงานได้ได้เองเลยนะครับนั่นทำไงฮะจะทำให้ตัวเขามีความรู้สึกว่าเอ้ยทุกอย่าง เขาเป็นคนกำหนดเองเขาก็ต้องทำตามขั้นตอนแล้วก็วิธีการหรือตารางงานของเขานะครับเป็นไงฮะเขาจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยตัวเขาเนี่ยเป็นตัวบริหารจัดการงานของตัวเองนะครับข้อที่แปดนะครับต้องมีเรื่องของการสนับสนุนอย่างจริงจังนะครับบางที่เขาเรียกเป็น career path นะครับก็คือต้องมีทิศทางในการเจริญเติบโตแล้วก็ทิศทางในการพัฒนาในแต่ละคนนะครับพัฒนาทั้งจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยอย่างจริงจังนะครับส่วนข้อเก้าในข้อสุดท้ายนะครับก็คือ พัฒนาระดับความผูกพันยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนั่นคือทุกคนต้องมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของการสร้างความผูกพันในองค์กรนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนท่านใดชอบขอความกรุณาช่วยกดไลค์นะครับหรือกดแชร์นะครับแล้วที่สำคัญนะครับช่วยติดตามคลิปด้วยนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้าครับในช่วงของหนึ่งคลิปกับหนึ่งสไลด์